ฝึกอ่านภาษาพาทีปสองหน้าที่สี่ นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก ถึง จึง แน่น ก่อน ป้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ